อานิสงส์ที่ได้ของการทำโคกหนองนา โมเดลเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้พริกไทยที่เก๋ปลูกไว้นะคะ มันก็จะได้งาม มันก็จะได้ ไม่ต้องรดน้ำนะคะ โดยใช้น้ำจากเครื่องซักผ้า แล้วก็ใช้น้ำจาก ที่เราล้างจานนะคะ โดยเรายกมาเทในหลุมขนมครกนะคะ แล้วก็ต้นดีปรีที่เราปลูกไว้ ต้นไม้ตรงนี้นะคะ ต้นละมุด มันก็จะได้งามๆนะคะ นี่นะคะต้นพริกไทยที่ปลูกเอาไว้ให้มันเลื้อยขึ้นต้นขี้เหล็กนะคะ ก็ยังไม่ได้เก็บพริกไทยเลยเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย พริกไทย แล้วก็ขี้เหล็กด้วย โอเคค่ะเก๋อัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ให้อัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ตึ๊ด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  โอเค